วาสนาสะใภ้หมื่นล้าน แก้มบุ๋มเผยชุดเจ้าสาวสถานที่แต่งงานที่แรก เหลือเวลาอีกไม่ถึงปีที่เจ้าสาวคนสวยแก้มบุ๋ม ปรียาดา ต้องเข้าไปเป็นสะใภ้หมื่นล้านแห่งบ้านหาญพาณิชย์ หลังจากแฟนหนุ่มนักธุรกิจพีทกันตพรคุกเข่าขอแต่งงาน ล่าสุดนั้นแก้มบุ๋ม ปรียาดาก็อัปเดตงานแต่งงานและก็ชุดแต่งงานที่แรก ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ แก้มบุ๋มบอกว่าจริงๆแล้วงานแต่งมีวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 67 เพิ่งเคาะสถานที่ เพิ่งคุยกับ Organize ยังไม่มีการทำอะไรเพิ่มเติม แต่ก็จัดที่โรงแรมสยามแคมเปนสกี้กรุงเทพ ส่วนเรื่องสินสอดแก้มบุ๋มบอกว่ายังไม่รู้ ขณะที่พี่สาวคนสนิทบีมาติกาได้กล่าวว่า สินสอดขออุบไว้เป็นความลับ ฝ่ายชายก็มาปรึกษาพูดคุยกัน แต่รับรองว่าสมน้ำสมเนื้อแน่นอน แก้มบุ๋มนั้นบอกว่ายังไม่ได้คิดถึงธีมงานแต่ง คิดแค่ว่าเริ่มต้นปีหน้าจะลดน้ำหนัก คิดว่างานก็ไม่น่าจะอลังการอะไรมาก ในส่วนของชุดเจ้าสาวไม่รู้ว่าต้องใส่กี่ชุด แต่เอาอะไรก็ได้ที่ไม่รุงรังง่ายๆเรียบๆ ถ้าเกาะอกก็ขอปิดแขนและพุงไม่เยอะมาก ถึงจะลดน้ำหนักแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพุงหมาน้อยจะหาย ช่วงนี้แก้มบุ๋มยอมรับว่าทำงานเยอะมาก จนว่าที่เจ้าบ่าวก็น้อยใจ มีการทะเลาะกันใหญ่โต คบกันมา 4-5 ปีไม่เคยทะเลาะเลย อันนี้ทะเลาะกันหนักมาก เขาบอกว่าหนูรักเขาน้อย ปกติแล้วคนจะแต่งงานจะรู้สึกว่าเรารักกันมากขึ้น แต่หนูบอกว่าหนูรักพี่พีทเหมือนเดิม เขาบอกว่าไม่จริง หนูต้องรักเขามากกว่านี้ อยากบอกว่าหนูก็รักพี่พีทมากค่ะ พูดอย่างนี้เขาก็ไม่เชื่อ รักอยู่แล้วมันจะอะไรกันนักหนา เราก็เริ่มแก่แล้ว ตัดสินใจอยู่กับเขาแล้ว เขาจะบอกว่าทำไมเราไม่อ้อนเขาเลย ทำไมไม่ยิ้มให้เขา ไม่สนใจเขาเลย ส่วนเรื่องคนที่เข้ามาแซะต่างๆ แก้มบุ๋มบอกว่าอย่าให้เห็น ถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็จะฟาดกลับ ไม่เว้น หนูจะแชร์ และรถทัวร์หนูต้องไปลงเท่านั้น หนูไม่ยอม ทำไมต้องยอม ส่วนเรื่องลูก แก้มบุ๋มตอบชัดเจน มีแน่นอนอยากมีลูก4คน แต่หนุ่มพีทยอมให้แค่2คน ตอนนี้ก็เก็บไข่8ฟองแล้ว คิดว่าจะพึ่งวิทยาศาสตร์ ตอนแรกที่บอกว่าไม่อยากมีลูก แต่ก็เปลี่ยนใจเพราะว่าปีมังกร ถ้ามีก็จะวางแผนให้เขาเพอร์เฟกต์ที่สุด ถ้าไม่มีก็ไม่มีเลย ถ้ามีก็ต้องวางแผนว่าเขาควรเป็นแบบนี้แบบนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีความคิดอะไรแบบนี้